สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแชร์ มาคุยกันถึงรถตัดหญ้าแบบเดินตามนะครับ อันนี้เป็นรถตัดหญ้าโมเดล จี เอ็กซ์ วี หนึ่งสองศูนย์ นะครับ อายุอานามไม่ใช่น้อยๆนะครับ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ไม่ได้ใช้มานานนะครับ จอด ตากแดดตากฝนบ้าง วันนี้จะมาปลุกคุณปู่นะครับ ผมถอด ออกมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นล้อของเขา ขัดไปบ้างแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีเหมือน น้ำปนเล็กน้อยนะครับ เพราะมีบางช่วงก็ ตากแดดตากฝนนะครับ อันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับ รหัส จี เอ็กซ์ วี นี่เป็นเครื่องนอกนะครับ เครื่อง ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ได้ไปประกอบในไทย นำเข้ามาทั้งเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นคาบู แล้วก็ชุด คอยไฟนะครับ ผมสั่งคอยไฟมาจาก แอปสีแดงนะครับ คอยไฟเดิม ที่ไปสายหัวเทียนนี่ก็ มันเก่าแล้วนะครับ ก็สั่งมาใหม่ร้อยกว่าบาท รวมส่งนะครับ ร้อยสามสิบกว่าบาท เดี๋ยวรออยู่ยังของยังไม่มานะครับ คาบูก็เป็นคาบูเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ล้างไปบ้างแล้ว เดี๋ยวจะ ถอดมาล้าง เองอีกนะครับ ลูกยางเดี๋ยวไปหาตัวเก่า อันนี้ผมเซิร์ชดูก็มีนะครับ ทั้งชุดคาบู สามร้อย นิดๆ แต่เดี๋ยวล้างเอา ไม่ ไม่ได้ใช้มานานนะครับ นี่ก็ขัดไปบ้างแล้วเหมือนที่แจ้งเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำสีเดิมๆเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวพอ คอยไฟมาแล้ว ล้างคาบูแล้วทำสี จะมาลองโชว์เพื่อนๆว่ามันจะทำงาน เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ มีสายพาน เดี๋ยวก็เปลี่ยนสายพานอีกเส้นนึงนะครับ นี่น่าจะเป็น รหัส บี สี่ศูนย์ นะครับ ก็จะไป เชื่อมกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เรดาร์หน้า อันนี้เป็นตัว ชุดที่ใส่ใบตัดนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูด้านล่างนิดนึงยก ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมขัดสนิมออกมา ถ่ายไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวพอคืบหน้าทำสีทำอะไรเสร็จประกอบ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อๆไปนะครับ อันนี้เป็นยาง เดิมนะครับเพื่อนๆ เอามาล้าง อันนี้ก็มีปะ มีรั่วข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งเช็คเรียบร้อย ไม่รั่วนะครับ อันนี้ก็ ยางนอก คิดว่าจะใช้อันเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปขัดล้าง จะได้ไม่ต้องเสียค่าคอสมาก เอาไว้ตัดหญ้า สั้นๆ แถวดงเห็ดกันนะครับ อันนี้เป็น ตัววงล้อ ผมก็ขัดไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่ ขัดวันละนิดวันละหน่อย คาดว่าอีกมี ไม่กี่วันเดี๋ยวของมานี่ขัดทำสีประกอบ ก็น่าจะมาใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ทำสีเรียบร้อย ประกอบเรียบร้อยนะครับ สวยงาม สรุปผมก็แค่เปลี่ยน ชุดคอยไฟนะครับ ชุดนี้นะครับ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนสายพาน แล้วก็ล้างคาบูนะครับ แต่ล้างถึงสองรอบนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้มานานนะครับ ตะกันสนิมขัดให้ ดีๆ เอาเข็มเอาระแยงนะครับ อุดตันนิดนึงน้ำมันไม่เข้าไม่ขึ้นนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ ชุดดึงสตาร์ทนี่ก็ใช้อันเดิมนะครับ สปริงขาดไปก็ ใช้ขดลวดเดิมนะครับ แต่ว่างอเอาใหม่ มันขาดไป สัก สามสี่ นิ้วนะครับ เดี๋ยวค่อย ขยับเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับ ยางก็ ยางนอกยางในเดิมหมดนะครับ สภาพก็ พอใช้งานได้นะครับ ปัญหาพวกตระกูล G จี เอ็กซ์ หรือ จี เอ็กซ์ วี นะครับ ที่จะสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่คาบูเนี่ยนะครับ ต้องล้างให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่สตาร์ทติดยากนี่คาบูอุดตันนะครับ น้ำมันเดินไม่ดี รุ่นนี้ไม่มีกรองน้ำมันนะครับ เดิมๆ สายคันเร่งก็ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ปกติจะเป็นสองเส้นแต่ ชุดนี้จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ดับเครื่องต้องเบาแล้วดับเอานะครับ ก็ ใช้ไปก่อน เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูนะครับแล้วไปใช้งานดู ต้องให้ซื้อ จะทำงานแล้ว ครับเพื่อนๆใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่ดึงสตาร์ทใหม่ หมดอายุแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตร-ช่าง บ้านๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้มาแชร์กันเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ